สวัสดีครับร้านกรนะครับ คาดอกแบบตั้งนะครับ มีสีเขียวนะครับ สีเขียวกับสีดำนะครับ สองสีนะครับมาใหม่ ข้างหลังเรียบๆนะครับ ข้างหลังไม่มีช่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นนวมนะครับ นิ่มๆนะครับ สายสามารถเอามาเอามาใส่ข้างนี้ก็ได้ ข้างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็คือฝั่งนี้ แล้วก็ย้ายฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โลโก้หนังนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับ สองอัน อ่าแล้วก็มีข้างๆเล็กๆอันหนึ่งนะครับ โลโก้ดาว ช่องแรกนะครับ
วัน
ช่องแรกโล่งๆนะครับ อันนี้ iPhone iPhone เอส อี นะครับ ถ้าใส่แนวนอนก็ได้
หกวันเจ็ดวัน
ต้องต้องยัดหน่อยนะครับ <coughs> แป๊บแป๊บนึงลูก
เล่นได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าลงไปเล่น ช่องช่องที่สองนะครับ โล่งๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ โล่งๆนะครับ ไม่มีช่องเพิ่มนะครับ
หมายถึงว่าเล่นกับยาย
ได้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 ลูก ช่องใหญ่นะครับ
ใครจะซื้อให้เรา
ช่องใหญ่มีตะข่ายหนึ่งช่องนะครับ แล้วก็แบบทึบหนึ่งช่องนะครับ ข้างในมีทั้งหมดสามช่องนะครับ ใส่ได้เยอะอยู่นะครับ อันนี้แบบตั้งนะครับ คือจะคาดเอวไม่ได้นะครับ สองพันห้า
อ่ะแวน
แวนไหนอะ
แวนเบอร์สี่สิบสามเบอร์สิบ
<coughs> สีดำนะครับ ข้างหลังเรียบๆเหมือนกันนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดกว้างนะครับ กว้างเจ็ดนิ้วนะครับ สูง สูงนะครับ สูงสิบเอ็ดนิ้วครับ แล้วก็ลึกนะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ ลึกคือใส่ของได้นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ ผลิต ผลิตรอบเดียวนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ
ดังไม่ได้
ราคานะครับ ไม่แพงนะ ใบใหญ่อยู่แต่ราคาไม่แพงนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ไม่มีของปลอมนะครับ
ไปวิ่งอะ
ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ฮะ